เรื่องของเสาเข็มนะครับถือเป็นโครงสร้างหลัก เพราะเป็นองค์ประกอบหลักของอาคารที่ใช้ในการถ่ายน้ำหนักอาคารลงสู่ดิน แต่พอเอ่ยถึงเสาเข็มทุกคนก็ต้องนึกไปถึงเสาเข็มคอนกรีตอัดแรง แต่ถ้าลุงช่างบอกว่าเราจะใช้เข็มเหล็ก โอ้โห ก็คงจะมีคำถามตามมามากมายไม่ว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือเปล่า มันจำเป็นเหรอครับลุงช่าง หรือแม้กระทั่งคำถามที่คิดอยู่ในใจ มันต้องแพงแน่ๆเลย เดี๋ยววันนี้ลุงช่างมีคำตอบสำหรับทุกๆคำถามครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ เอาละลุงช่างจะไม่เท้าความไปว่าการถ่ายน้ำหนักโครงสร้างมาลงฐานรากทำยังไงอะไรยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเอ้ยถ่ายลงมาแล้วเราจะมาเลือกฐานแผ่หรือเสาเข็มอะไรเหมาะสมกว่า เอาเป็นว่ามาถึงจุดที่เราตัดสินใจไปแล้วล่ะว่าเราจะต้องเลือกใช้เสาเข็มสำหรับโครงการนี้สำหรับดินตรงนี้ ก็จบแล้วนี่ครับลุงช่างเอาสั่งเข็มคอนกรีตอัดแรงมาตอกก็จบแล้วครับลุงช่างเคยบอกแล้วถูกที่สุด มันก็จริงนะครับ ถ้าเราก่อสร้างบนที่โล่งๆนะครับ โอห่างจากบ้านข้างเคียงนะครับ ถนนกว้างขวาง ไม่มีคนมารบกวน ไม่ต้องกลัวใครร้องเรียน เครื่องจักรเข้ามาได้ตามสะดวกโยธิน ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ก็จบครับ แต่ถ้าเราเริ่มมีข้อจำกัดล่ะ แสดงว่าการเลือกใช้เสาเข็ม ไม่ใช่แค่การออกแบบการรับน้ำหนักของเข็มและดินอย่างเดียว มันต้องพิจารณาถึงข้อจำกัดนั้นๆด้วย เอาละลุงช่างจะลองมา list ดูว่าเอ๊ะในกรณีที่เราจะออกแบบเลือกใช้เสาเข็ม เราเลือกมาจากอะไรบ้าง ข้อแรกเลยแน่นอนมาจากการคำนวณถูกไหมครับ มาจากรายการคำนวณเลยว่าถ่ายน้ำหนักลงมาแล้วเสาเข็ม1ต้นเนี่ยเราต้องการให้รับน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้ตรงไปตรงมา ข้อที่ 2สำคัญไม่แพ้ข้อแรกเลยครับ ต้องพิจารณาคุณสมบัติของการรับน้ำหนักของดินณบริเวณนั้นจะลึกจะตื้นเป็นดินเหนียวดินดาน เพราะมันต้องประกอบกันระหว่างเข็มและดินนะครับ อันนี้ตรงไปตรงมาครับผู้แบบทุกคนก็ทำอยู่ ข้อถัดไปก็ต้องเริ่มมาแล้วข้อ 3 เริ่มมาพิจารณาแล้วว่าเอาไงดีล่ะ จะตอกเจาะหรือกด นะครับ ข้อที่ 4 ครับ เริ่มมีปัญหาแล้ว เงื่อนไขของพื้นที่ทำงาน ปั้นจันเข้าได้หรือเปล่า จมไหมดินมันยังเละอยู่เปล่า เป็นหลุมเป็นบ่อหรือเปล่า จุดตอกเข้าถึงได้หรือเปล่านี่คือสภาพพื้นที่ ข้อถัดไปครับ การขนส่งเข็ม ไม่ใช่พื้นที่ก็โอเคครับ ผมสั่งปั้นจันมารอละสั่งเข็มยาวมา 21 เมตร ปรากฏว่าเข็มเข้าไม่ได้ เข้าซอยไม่ได้ รถเลี้ยวไม่ได้ และข้อสุดท้ายข้อนี้เป็นปัญหามากในภายหลังก็คือ เงื่อนไขทางชุมชนและสิ่งแวดล้อม ยิ่งเราทำงานในชุมชนก็จะมีเรื่องของข้างบ้านนะครับ ข้อกฎหมายนะครับ เรื่องของเสียง การสั่นสะเทือน เรื่องความสะอาดเข้ามาเกี่ยวข้องที่จะต้องใช้ในการพิจารณาเลือกชนิดของเสาเข็ม เห็นไหมครับ พอเรา list ออกมาแบบนี้เราก็จะพบว่ามันมีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยที่ต้องพิจารณาเนี่ยมากมายทำให้มีข้อจำกัดว่า เราไม่สามารถจะเลือกใช้เข็มบางประเภทได้ นี่เองจึงเป็นที่มาของนวัตกรรมเข็มเหล็ก เพื่อเข้ามาเติมเต็มมาแก้ปัญหาที่เกิดจากข้อจำกัด โดยเฉพาะข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ชุมชนนะครับ ลดปัญหาความขัดแย้ง อันเนื่องมาจากการก่อสร้างโดยเฉพาะงานเสาเข็ม เข็มเหล็กหรือฐานรากเข็มเหล็ก เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาพลิกโฉมวงการระบบฐานรากของเมืองไทยและภาคพื้นเอเชีย ให้การทำฐานรากเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้น ฐานรากเข็มเหล็กเนี่ยควบคุมได้แม่นยำทั้งเรื่องของเวลาและค่าใช้จ่าย เดี๋ยวหยุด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 ก่อนจะไปดูต่อนะครับ ลุงช่างอยากจะอธิบายพวกเรานิดนึงว่าทำไมเข็มเหล็กมันหน้าตาเหมือนตะปูเกลียว ให้นึกถึงตะปูเกลียวจริงๆเลยครับ แล้วลองเปรียบเทียบระหว่างตะปูธรรมดาที่ผิวเรียบกับตะปูเกลียว ตะปูธรรมดาเนี่ยเขาต้านทานแรงตอกแรงถอนด้วยแรงฝืดระหว่างตัวตะปูกับเนื้อไม้ ตะปูเกลียวเนี่ยนะครับเขาต้านทานแรงถอน หรือแรงกดก็ตามเนี่ยด้วยแรงแบกทานตลอดความยาวเกลียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความแข็งแรงต่อการถอนต่อการกดมากกว่าตะปูธรรมดา เอาละทีนี้มาทำความรู้จักกับ เข็มเหล็กกันครับว่าเขามีองค์ประกอบยังไงบ้าง สิ่งแรกเลยนะครับ ตัวเสาเข็มเนี่ยเขาออกแบบให้มีหลายขนาดและหลายความยาวให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ในหลาย ๆ รูปแบบ องค์ประกอบหลักที่2นะครับก็คือเข็มเหล็กฟินนะครับหรือตัวเกลียวนั่นเองฐานรากเข็มเหล็กนะครับมีการออกแบบระยะการทำงานของเกลียวในรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะสมที่สุดสามารถทำงานได้ดีกับทุกๆพื้นที่ครับ ข้อที่3นะครับเข็มเหล็กเนี่ยผ่านกระบวนการ Hot Dip Galvanize ครับก็คือเขาเนี่ยนำเข็มเหล็กเนี่ยไปชุบสารป้องกันสนิมนะครับที่มีความหนามากกว่า100ไมครอนนะครับเพื่อจะป้องกันการเกิดสนิมได้มากกว่า 20 ปีครับและองค์ประกอบที่4นะครับก็คือส่วนหัวเสาเข็มละกันลุงช่างเรียกว่าหัวเสาเข็มนะครับก็จะใช้เป็น plate นะครับซึ่งเขาก็จะมีหลายรูปแบบออกแบบมาเพื่อให้รองรับการทำงานต่อจากเสาเข็มเนี่ยได้สะดวกอ้าวเรารู้จักตัวเสาเข็มไปแล้วมาทำความรู้จักคุณสมบัติที่เข้ามาแก้ปัญหาให้พวกเรากันดีกว่า ข้อแรกเลยครับเรื่องการรับน้ำหนักไม่ต้องห่วงครับการเลือกใช้เสาเข็มนะครับเขาจะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับคุณสมบัติของดินที่มีความหนาแน่นที่เหมาะสม ข้อที่2ครับไม่ต้องมีการขุดดินนะครับไม่ต้องมีการเปิดหน้างานไม่ทำให้เลอะเทอะเพราะว่ากระบวนการทำงานเขาก็คือการสกรูดาวนะครับก็คือหมุนเกลียวลงและข้อที่3ครับด้วยกระบวนการติดตั้งโดยวิธีการหมุนเกลียวโอ้โหเหมือนแค่มอเตอร์ตัวเดียวแล้วหมุนลงก็ทำให้ไม่เกิดเสียงไม่เกิดมลพิษและไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนครับแก้ปัญหาเรื่องของชุมชนได้เป็นอย่างดี ข้อที่4ครับเข็มเหล็กเราสามารถถอนเข็มได้ด้วยนะครับนี่คือคุณสมบัติที่เสาเข็มอื่นทำไม่ได้นะครับข้อที่5ครับสามารถเซตเข็มทั้งระยะดิ่งทั้งระดับ set plate ได้ง่ายมากครับและข้อสำคัญนะครับข้อที่6เขาออกแบบ plate นะครับที่หัวเข็มมาหลายรูปแบบให้เหมาะสมกับงานหลายๆอย่างที่เราจะทำต่อเพราะฉะนั้นเซตเข็มลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถทำงานโครงสร้างต่อได้เลยนะครับ วิธีแรกนะครับเราจะนึกไม่ถึงเลยคนเนี่ยครับเราเรียกว่า hand drill เป็นการติดตั้งโดยใช้คนนี่เองนะครับหมุนนะครับหมุนเกลียวดาวลงไปนะครับเหมาะกับการใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเครื่องจักรเข้าไม่ได้เพราะนั้นเข็มที่ไม่ลึกมากนะครับก็สามารถจะใช้วิธีนี้ได้นะครับใช้เวลาในการติดตั้งเฉลี่ยเนี่ย 20-50 นาทีต่อต้นเองนะครับวิธีที่2นะครับกรณีที่เราต่อเติมบ้านมีไฟฟ้าอยู่แล้วจะไปใช้คนทำไมถูกไหมครับก็ใช้เครื่องมือขนาดเล็กเราเรียกว่าวิธีการนี้ว่า hand drive นะครับก็เหมาะกับเข็มขนาดเล็กขนาดกลางนะครับและในกรณีที่หน้างานเรารถ6ล้อสามารถเข้าได้นะครับแล้วเรา ต้องการเลือกใช้เข็มขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับใช้เรียกว่าวิธีการ Machine Drive ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีเครื่องจักรที่ติดไปกับ6ล้อนะครับสามารถจะควบคุมวัดระดับได้ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับสามารถติดตั้งด้วยความเร็วเฉลี่ยเนี่ย10-20 นาทีต่อต้นเองนะครับใช้ได้ทุกซีรีส์ของเข็มเลยนะครับฟังมาถึงตรงนี้ ทุกคนเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับเอ๊ะเข็มเหล็กนี่ก็เหมาะนะครับเอาไปใช้ทดแทนในพื้นที่ที่เราจำกัดก็จะมีคำถามมาอีกว่าเอาลุงช่างครับเข็มเหล็กมันจะไปทดแทนเข็มตอกเข็มเจาะ ที่ผมต้องการจะทำตึกสัก 3-4 ชั้นแล้วมันจะลึกลงถึงดินดานได้เหมือนเข็มชนิดอื่นหรือเปล่าได้แน่นอนครับเพราะเข็มเหล็กเขามีความยาวตั้งแต่ 2 เมตรจนถึง 34 เมตรเลยทีเดียวซึ่งเขาก็แบ่งกลุ่มของเข็มไว้เป็นรุ่นของผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับการใช้งานเช่นใช้กับต้องการความลึกมากรับน้ำหนักเยอะก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับใช้งานต่อเติมก็จะมีกลุ่มหนึ่งใช้งานเล็กๆน้อยๆเขาก็จะแบ่งกลุ่มไว้นะครับ ลุงช่างขอเริ่มด้วยซีรีส์ D ครับเข็มเหล็กซีรีส์ D เนี่ยเป็นนวัตกรรมล่าสุดของเข็มเหล็กเลยนะครับตัวซีรีส์ D นะครับสามารถรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 15 ไปยัน100 ตันเลยนะครับความยาวเนี่ยได้ตั้งแต่ 6 จนถึง 34 เมตรเพราะนั้นเอามาทดแทนการใช้งานเสาเข็มที่เราใช้กันอยู่นะครับได้อยู่แล้วสามารถนำมาใช้กับโครงสร้างนะครับอาคารตั้งแต่ 2 ชั้นได้จนถึง 4 ชั้นเลยทีเดียวครับในเรื่องความแข็งแรงทนทานนะครับอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับเข็มเหล็กทำมาจากเหล็กนะครับซึ่งเหล็กกล้าก็มีความแข็งแรงและก็มีความยืดหยุ่นนะครับสูงกว่าคอนกรีตอยู่แล้วแล้วก็เขายังมีการชุบป้องกันสนิมมาให้เราเรียบร้อยและข้อสำคัญที่สุดของเข็มเหล็กนะครับการติดตั้งครับการติดตั้งได้รวดเร็วและใช้คนน้อยกว่าการติดตั้งโครงสร้างด้วยเสาปูนแบบเดิมที่เรารู้จักนะครับมันจะเป็นกระบวนการที่มีหลายขั้นตอนและใช้เวลามากรวมทั้งเกิดการสั่นสะเทือนเกิดเสียงให้กับผู้ที่อยู่ข้างเคียง แต่นะครับฐานรากเข็มเหล็กเนี่ยสามารถติดตั้งแล้วเสร็จจนพร้อมใช้งานได้ไวกว่ารูปแบบเดิมๆที่ลุงช่างพูดไปเมื่อกี้เนี่ยถึง 5 เท่าและแน่นอนครับไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างเดิม ส่วนเรื่องราคานะครับ เข็มเหล็กเนี่ยเป็นราคาที่รวมค่าติดตั้งไปทั้งหมดแล้ว แต่อย่าลืมนะครับ อย่างที่ลุงช่างพูดให้ฟัง เข็มชนิดอื่นๆ ราคามันแยกไปอยู่ในหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเข็มค่าตอก ค่าขนดินนะครับ ค่าแรงงาน ค่าเปิดดิน ค่าเตรียมงาน พอมารวมกันแบบนี้เทียบกับงานที่เราเปลี่ยนมาใช้เข็มเหล็กเนี่ย ราคาไม่ได้ต่างกันหรือแพงกว่ากัน นี่คือคุณค่าที่เข้ามาทดแทนในคำว่าราคาครับ ซีรีส์ถัดมาครับเป็นซีรีส์ F แล้วก็ FF นะครับ ต่างกันตรงหน้าแปลนตรงหัวเข็ม ซีรีส์นี้เนี่ยสเกลเล็กลงมาจากซีรีส์ D ที่ลุงช่างพูดไปเมื่อกี้นี้เป็นเข็มที่มีความยาวตั้งแต่เมตร20 ไปจนถึง 3 เมตรนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 1.5 ตัน ไปจนถึง 18 ตันเลยครับ เหมาะกับทำโรงจอดรถนะครับ ต่อเติมรั้วอะไรประมาณนี้ อีกรุ่นหนึ่งก็คือซีรีส์ FS นะครับ ซีรีส์ FS เนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการทำงานต่อเนื่องไปเลย เพราะว่าเขามีฐานรากมาให้ในตัวเลยทำด้วยเพลท 2 ชั้นนะครับ ก็เหมาะกับทำโครงสร้างตั้งแต่ 2 ชั้นลงมา บ้านน็อกดาวน์โครงหลังคาเหล็กโรงจอดรถ หรือแม้กระทั่งงานเสาไฟฟ้าที่ยกเพลทตีนเสามาตั้งแล้วล็อกได้เลย เข็มรุ่น FS นะครับก็มีความลึกอยู่ที่ 1.2 ถึง 6 เมตรครับรับน้ำหนักสูงสุดได้ 20 ตันต่อต้น แล้วมาถึงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ย่อลงมาอีกเขามีซีรีส์ N มาให้คุณ ก็เป็นเหมาะกับงานต่อเติมเล็กๆ น้อยๆ แต่ต้องการเสาเข็ม ก็พวกฐานรากระเบียงอย่างเงี้ย งานป้าย งานค้ำยันต้นไม้ งานโซลาร์ฟาร์ม ต่อเติมข้างบ้านนะทำลานข้างบ้านอยากจะเอาเข็มไปลอง ไม่อยากอยู่บนดินอะไรแบบนี้นะครับ มีความยาวตั้งแต่ 0.6 เมตร ไปจนถึง 3 เมตร รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 300 กิโลไปจนถึง 8 ตันเลยครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะติดต่อนะครับ สามารถสแกน QR ที่ลุงช่างขึ้นไว้นะครับ ที่หน้าจอนี้ หรือติดต่อไปตามช่องทางต่างๆ ที่ลุงช่างขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ได้เลยครับ